มาดูกันว่าสมาร์ทโฟนงบ 6,000 บาทในช่วงต้นปี 2023 สเปคอัปเกรดไปถึงไหนกันแล้ว รองรับ 5G ก็มากล้อง 64 ล้านก็มี ชาร์จไว 33 วัตต์ หน้าจอ OLED 120Hz ก็มีให้เลือกซื้อ ไปดูแนะนำมือถือในงบ 6,000 บาท ช่วงต้นปี 2023 กันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือตัวคุ้มในงบราคา 6,000 บาทนะครับที่น่าสนใจทั้งหมด 9 รุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำการสรุปสเปคมาให้ดูกันแล้วนะครับ พร้อมราคาที่อัปเดตปัจจุบันนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปเช็คราคาล่าสุดได้ที่ช้อปปิ้งออนไลน์แอปพลิเคชัน Lazada และ Shopee นะครับ ซึ่งผมได้รวมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ มาที่รุ่นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy M14 5G นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวตึงตัวแม่นะครับ ตัวพ่อตัวบิดา ตัวมารดา ตัวให้นมบุตรนะครับ เพราะว่าที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยสำหรับใครที่เป็นแฟน Galaxy M นะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่า Series M เนี่ยจะมากับสเปคที่มีความคุ้มค่านะครับซึ่ง Samsung นะครับเขาก็จะบุกตลาดในรุ่นเริ่มต้นของ Galaxy M เนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับก็คือเปิดตัวรุ่นนี้มาตบได้หมดนะครับแม้กระทั่งเพื่อนในค่ายด้วยกันเอง โดยรุ่นนี้นะครับมากับชิปประมวลผล Exynos 1330 นะครับซึ่งเป็นชิปที่มีประสิทธิภาพนะครับอยู่อันดับต้นๆเลยใน 9 รุ่นที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับ และยังรองรับ 5G ด้วย ซึ่งถือว่าหายากมากนะครับที่จะหาสมาร์ทโฟน 5G ที่เปิดตัวใหม่นะครับในเรทราคานี้ มากับหน้าจอ LCD นะครับขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับรองรับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ซึ่งก็ถือเป็นหน้าจอที่มีความเหมาะสมกับราคาในช่วงนี้แล้วนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับมากับกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว มีกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้อง macro แล้วก็กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้านั้นมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาถึงจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์นะครับมีแบตเตอรี่ที่เยอะที่สุดเลยนะครับในบรรดา 9 รุ่นที่ผมเลือกมา และยังรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์อีกด้วย จากสเปคทั้งหมดแล้วนะครับจริงๆก็แอบสงสารเพื่อนร่วมค่ายที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับนั่นคือ Galaxy A14 ใครที่ซื้อไปก่อนนะครับก็ต้องมีแอบนอยบ้างแหละใครไม่รู้นะครับแถวนี้ แต่ไม่ใช่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีข้อสังเกตนะครับ รุ่นนี้มากับ ROM 64 กิกนะครับ แล้วก็ RAM แค่ 4 กิก ซึ่งถือว่าเป็น RAM กับ ROM ที่น้อยที่สุดในบรรดา 9 รุ่นที่ผมเลือกมานะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไปเน้นที่สเปคหมดแล้วนะครับ ใครที่อยากได้พื้นที่เก็บข้อมูลมากขึ้นนะครับ ก็สามารถไปซื้อ micro SD เพิ่มขนาดพื้นที่ได้นะครับ ซึ่งถาดซิมรุ่นนี้ก็เป็นแบบ 3 สล็อตนะครับ ใส่ micro SD แล้วก็ใส่ซิมได้ 2 ซิม ซึ่งใน rate ราคานี้ปกติแล้วนะครับ RAM กับ ROM เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่6 กิกบวก 128 กิกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตสำหรับใครที่อยากเก็บข้อมูลเยอะๆนะครับ ก็จะต้องเผื่อเงินซื้อ micro SD card เพิ่มความจุเข้าไปนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Realme Narzo 50 5G นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีการปรับราคาลงมาอยู่ที่ 6,000 ต้นๆนะครับทำให้มันน่าสนใจมาก จะมีสเปคเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย รุ่นนี้นะครับมากับชิปประมวลผล Dimensity 810 นะครับ ซึ่งรองรับ 5G ด้วย โดยมีประสิทธิภาพของชิปประมวลผลนะครับอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับ จากทั้งหมดที่ผมนำมาเปรียบเทียบ มากับหน้าจอ IPS ขนาด 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full HD Refresh Rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ ก็เป็นหน้าจอมาตรฐานของเรทราคาระดับนี้นะครับ มากับกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง depth นะครับ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ชาร์จเร็วในระดับต้นๆ ของงบประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบดูซีรีส์หรือเล่นเกม สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือลำโพงสเตอริโอนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีลำโพงสเตอริโอมาให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรด้วย โดยราคาปัจจุบันนะครับในรุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 6,199 บาทนะครับ ก็ไปเช็คราคาล่าสุดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อีกรุ่นที่อยากแนะนำของ Realme นะครับ นั่นก็คือ Realme C55 นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเลยล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับจะมีดีไซน์ขอบเหลี่ยมนะครับ พร้อมกับฝาหลังที่เล่นลวดลายขัดเงินนะครับ ดูเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของสเปคนะครับมากับชิปประมวลผล MediaTek Helio G88 นะครับ ซึ่งรองรับ 4G ใช้หน้าจอขนาด 6.72 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ IPS นะครับ ความละเอียด Full HD รองรับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ มากับกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้อง depth 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีขนาดแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวที่ 33 วัตต์ ยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาให้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความจุได้นะครับด้วย micro SD card ซึ่งเป็นสล็อตซิมแบบ 3 ช่องนะครับ สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิม บวกกับ micro SD card ได้อีก 1 สล็อตนะครับ โดย Realme C55 นะครับ วางจำหน่ายในราคา 5,999 นะครับสำหรับรุ่น RAM 6 GB และ ROM 128 GB นะครับ รุ่นต่อไปนั่นก็คือ Infinix Hot 30 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถือว่ามาแรงมากในเรทราคานี้นะครับ เพราะว่าราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 4,599 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามากับสเปคที่ชนกับแบรนด์อื่นๆที่ตั้งราคามาอยู่ที่ประมาณ 6,000 ได้อย่างสบายเลยนะทำให้รุ่นนี้นะครับมีกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับ และเป็นมือถือตัวล่าสุดของทาง Infinix ด้วยที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ โดย Infinix Hot 30 นะครับ มากับชิปประมวลผล MediaTek Helio G88 นะครับ เหมือนกับรุ่น Realme C55 ตัวก่อนหน้านี้เลย ใช้หน้าจอ IPS ขนาด 6.78 นิ้ว ถือว่าใหญ่มากนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD ครับ แล้วก็รองรับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz มีกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ โดยกล้องหลักมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเป็นกล้อง depth นะครับ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่การถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดความละเอียดถึง 2K นะครับ ที่ 30 fps นะครับ ก็ถือว่าเป็นความละเอียดสูงกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับในเรทราคาประมาณ 6,000 บาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ซื้อไปเล่นเกมนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีลำโพงสเตอริโอมาให้ด้วยนะครับ ก็คือออกทั้งข้างบน แล้วก็ออกทั้งข้างล่างของตัวเครื่องนะครับ และยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 ไว้เหมือนเดิมครับ มากับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไว 33 วัตต์นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ให้แรมมากถึง8 กิกนะครับ แล้วก็ตัวรอมเนี่ยอยู่ที่ 128 กิก ทั้งหมดนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 4,599 บาทเท่านั้นนะครับ จากสเปคที่ผมเล่ามาก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แต่ข้อสังเกตของรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คืออาจจะไม่มีเครื่องให้ลองเล่นที่หน้าช็อปนะครับ เพราะว่า Infinix เนี่ยเน้นการทำตลาดออนไลน์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปดูรีวิวจากช่องทางอื่นได้นะครับ หรือรอดูจากช่อง NAYTIVE ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีเปรียบเทียบ 4 รุ่นมาให้ดูกันอยู่แอบ spoil นะครับ ใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็กด sub ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกัน รุ่นต่อไปนะครับ ก็ถือว่าไม่แพ้รุ่นก่อนหน้านี้เลย เพราะว่าเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ ก็คือ Infinix Note 12 G96 นะครับผม โดยรุ่นนี้นะครับจะใช้ชิป MediaTek Helio G96 นะครับ ซึ่งจะอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้านี้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากได้ชิปประมวลผลที่แรงขึ้นนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือมากับหน้าจอ OLED นะครับ ซึ่งใครที่เคยใช้หน้าจอ OLED จะรู้อยู่แล้วว่าสีสันมันสดมากนะครับ ดูหนังดู YouTube ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับจะถูกใจหน้าจอ OLED มากๆนะครับ ซึ่งหน้าจอ OLED ใน rate ประมาณ 5,000-6,000 บาทเนี่ยครับก็ถือว่าหาได้ยากอยู่นะครับในปัจจุบัน มีความละเอียดระดับ Full HD นะครับ แล้วก็รองรับ refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ได้จอสีสดไป แต่ก็อาจจะได้ refresh rate ที่ 60 นะครับ ใช้กล้องหลัง 3 ตัวนะครับ โดยกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง depth นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะเป็นเซนเซอร์ QVGA นะครับ และรุ่นนี้นะครับก็ยังรองรับการถ่ายวิดีโอที่ 2K 30 fps เช่นเดียวกันนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 ให้นะครับ แล้วก็ลำโพงขับเสียงสเตอริโอ ทั้งหมดนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ 5,670 บาทนะครับสำหรับรุ่น RAM 8 GB นะครับ แล้วก็ ROM 128 GB ซึ่งรุ่นนี้นะครับวางจำหน่ายในไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็นราคาที่ปรับลงมาในปัจจุบัน รุ่นต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเต็งเหมือนกันที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note 12 4G นะครับ ซึ่ง Redmi Note 12 เนี่ยจะเปิดตัวด้วยกัน 4 รุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดนะครับ ซึ่งรองรับ 4G ก็คืออยู่ในเรทประมาณ 6,000 บาท ก็เป็นอีกรุ่นที่หลายคนรอคอยให้วางจำหน่ายในไทยสักทีนะครับผม มากับชิปประมวลผล Snapdragon 685 นะครับ ก็แอบน่าเสียดายอยู่ เพราะว่าอยากให้มารองรับ 5G ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ แต่จุดเด่นของรุ่นนี้ไม่ได้อยู่ที่ชิปครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ เพราะว่ามากับหน้าจอ OLED ขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD นอกจากจอจะสีสันสดใสไม่พอนะครับ ยังมากับ refresh rate 120 Hz นะครับ ก็ถือว่าใจป้ำมากๆ นอกจากนั้นนะครับ หน้าจอยังมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,200 นิตเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นค่าความสว่างหน้าจอของเรือธงเหมือนกัน สเปคของหน้าจอโดยรวมนะครับโหดมากๆ มากับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ นั่นก็คือกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง ultra wide 8 ล้านพิกเซล ก็ถือเป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้เหมือนกัน เพราะว่าในบรรดาสมาร์ทโฟนช่วงราคาประมาณนี้นะครับ จะไม่ให้กล้อง ultra wide มา ถ้าใครสังเกตจากสเปครุ่นที่ผ่านมานะครับ จะมีแค่กล้อง depth กับกล้อง macro นะครับที่ให้มาเยอะสุดแหละ ส่วนอีกกล้องนะครับจะเป็นกล้อง macro นะครับความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้านะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล โดยเปิดราคาในไทยสำหรับรุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับอยู่ที่ 6,699 นะครับ แต่ว่าราคาที่ผมเข้าไปดูนะจะอยู่ที่ 6,199 เพราะว่าได้ส่วนลดจากการ pre-order 500 บาทนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมก็เห็นราคามันลดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับเผื่อราคามันถูกกว่านี้อีก รุ่นต่อไปนะครับก็คือ Samsung Galaxy A14 4G นะครับ ซึ่ง Samsung Galaxy A14 นะครับมีทั้งเวอร์ชัน 4G และ 5G นะครับ แต่ว่าผมจะเอาตัว Galaxy A14 4G เนี่ยมาอยู่ในตารางเปรียบเทียบทั้งหมด 9 รุ่นนะครับ โดย Samsung Galaxy A14 4G นะครับมากับชิป MediaTek Helio G80 นะครับ ใช้หน้าจอ LCD ขนาด 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Refresh Rate อยู่ที่ 60 Hz ซึ่งอันเนี้ยจะแพ้ Galaxy M14 เพราะว่าเขามากับ Refresh Rate 90 Hz แต่สิ่งที่เหนือกว่า Galaxy M14 5G นะครับ ก็คือมากับกล้องหลัง Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นนะครับที่มีกล้อง Ultra Wide มาให้ในเรทราคาประมาณนี้ ส่วนกล้องหลักนะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ และอีกกล้องจะเป็นกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะเป็นกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ มากับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่ารองรับชาร์จไวแค่ 15 วัตต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการชาร์จที่ช้าที่สุดนะครับในบรรดาที่ผมเอามาเปรียบเทียบนะก็คือ 15 วัตต์กับแบต 5,000 อ่ะ ส่วนตัวผมว่ามันน้อยไปแล้วนะครับในปัจจุบันนะ อยากให้อัปเกรดเป็นสัก 25 วัตต์ก็ยังดีนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาให้นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะออกแค่ด้านล่างด้านเดียวนะครับ มีแรมทั้งหมด4 กิกแล้วก็รอมทั้งหมด 128 กิกซึ่งก็เยอะกว่า M14 นะครับที่มีรอมให้แค่ 64 กิกแต่เอาจริงๆ ทั้ง M14 กับ A14 นะครับแรมน้อยที่สุดเลยนะครับให้แรมมาแค่ 4 กิกเอง ซึ่ง Galaxy A14 4G นะครับก็เปิดราคาอยู่ที่ 5,999 นะครับเท่ากับ Galaxy M14 5G เลย รุ่นต่อไปนะครับเป็น Poco M5 นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมผมเอารุ่นนี้เข้ามาเปรียบเทียบด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 4,999 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมว่ามันถูกกว่างบประมาณที่ตั้งไว้หลายพันเลยนะครับ เผื่อใครที่มีงบ 5,000 อย่างเงี้ยอยากได้รุ่นที่แบบเทียบกับ Infinix ตัว Hot 30 ได้ครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจ เพราะว่ามากับชิปประมวลผล MediaTek Helio G99 เลยนะครับ ซึ่งชิปตัวนี้แรงกว่า Snapdragon 685 ของ Redmi Note 12 4G ที่เพิ่งเปิดตัวไปอีกนะครับ ใครที่อยากได้ประสิทธิภาพความแรงของชิปจริงๆนะครับ การทำงานที่เร็วแล้วก็เล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมาก มากับหน้าจอ IPS ขนาด 6.58 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีสเปคที่เหมาะสมกับราคานะครับ มากับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็นกล้อง macro กับกล้อง depth นะครับ ความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซล แต่กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาแค่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจสายเซลฟี่นะครับ เพราะว่าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลเนี่ย เอาจริงก็คือน้อยที่สุดในรุ่นทั้งหมดที่เอามาเปรียบเทียบนะครับสำหรับมาตรฐานราคานี้นะครับมันควรอยู่ที่ 8 ล้านได้แล้วนะครับ หรือจะให้ดีก็เพิ่มไป 13 ล้านเลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับซึ่งก็ถือว่าช้าอยู่นะครับเร็วกว่า Samsung A14 ตัวเมื่อกี้นิดนึง 3 วัตต์นะครับแต่มันก็ยังช้าอยู่ดีนะสำหรับ 18 วัตต์กับแบต 5,000 นะครับมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาให้นะครับ แล้วก็ลำโพงออกแค่ด้านเดียวคือด้านล่าง อันนี้แอบเสียดายเพราะว่าชิปมันน่าจะเอาไปเล่นเกมสนุก ถ้ามีลำโพงสตูดิโอเนี่ยจะ perfect มากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,999 บาทสำหรับรุ่น RAM 6 GB แล้วก็ ROM 128 GB ก็ถือว่าราคาถูกแล้วแหละ ใครที่สนใจก็ไปดูรีวิวเพิ่มได้นะครับ ที่ช่อง NAYTIVE นะ สำหรับรุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นสำหรับแฟน vivo นะครับที่อยากได้สมาร์ทโฟน vivo แต่ว่างบอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็มีการปรับราคาของร้านค้านะครับสำหรับจำหน่ายช่องทางออนไลน์นะครับอยู่ที่ 6,800 บาทแล้ว นั่นก็คือ vivo Y76 5G นะครับเป็น vivo ที่รองรับ 5G ด้วยนะครับมากับชิปประมวลผล Dimensity 700 นะครับ ก็มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ MediaTek Helio G99 นะครับ แต่ว่า Dimensity 700 เนี่ยรองรับ 5G นะ ใช้หน้าจอ IPS 6.58 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 60 Hz มากับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง macro และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ vivo เขาเน้นถ่ายเซลฟี่สวยอยู่แล้วนะครับ เขาให้มาถึง 16 ล้านพิกเซลเลย และมีค่ารูรับแสงที่ดีมากๆนะครับ ก็คือ f 2.0 สำหรับกล้องหน้า มากับแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยมันน้อยไปนะ ถ้าเทียบกับทุกรุ่นที่พูดมานะครับ แต่รุ่นนี้รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 44 วัตต์นะครับ นั่นก็คือชาร์จได้เร็วที่สุดมากกว่าทุกรุ่นเลยที่ผมเอามาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับแรม8 กิกนะครับ แล้วก็รอม 128 กิก มีร้านค้าออนไลน์นะครับจำหน่ายในราคา 6,800 บาท ก็สามารถเข้าไปดูราคาอัปเดตได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสมาร์ทโฟน 9 รุ่นในงบประมาณ 6,000 บาทนะครับที่ผมมาแนะนำในช่วงต้นปี 2023 นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คราคาล่าสุดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับซื้อออนไลน์นะครับก็คือซื้อได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับเป็นร้านค้า Official ของทางแบรนด์นะครับและเป็นร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับราคาดีมากๆ ส่วนใครที่อยากดูแนะนำมือถือ rate ราคาอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าผมจะมีทำแนะนำช่วงราคาอื่นๆไว้อัปเดตเรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตามช่อง NAYTIVE ได้นะครับสำหรับติดตามคอนเทนต์อื่นๆ แอบ spoil ว่าผมซื้อมา 4 รุ่นแล้วเพื่อมาเปรียบเทียบให้ดู จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผม จะรีวิวแบบจัดเต็มให้ดูกันเลยสำหรับ base 6,000 นะ เพราะว่าตอนนี้เอียนเรือธงมากนะครับ ใครที่ดู NAYTIVE ก่อนหน้านะครับ จะเห็นว่าผมซื้อเรือธงมารีวิว 2 คลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้เอียนมากก็เลยเริ่มต้นที่สมาร์ทโฟนราคา 6,000 ก่อนนะครับ ว่าเปรียบเทียบการใช้งานในปัจจุบันนะครับ จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ